ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกับผมที่สวนป่านาทุ่งมน ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ก็ สิบโมงเช้า อากาศกำลังร้อนเลย แดดกำลังร้อนนะครับ วันนี้จะพาเดินชมสวนชมชมไม้ป่าที่สวนป่านาทุ่งมนของผมนะครับ ข้าวก็ออกรวงเป็นสีทองแล้วนะครับ แล้วก็ล้มระเนระนาดเลย ส่วนคลองผมก็น้ำเต็มจนล้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีผักบุ้งผักกระเฉดเต็มคลองเลย ส่วนด้านข้างที่ติดถนนนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นต้นจานหรือต้นทองกวาวไว้นะครับ แล้วก็จะมีต้นแคบ้านต้นกล้วยที่ปลูกคละๆกัน ต้นจานหรือต้นทองกวาวนี่ก็ก็ติดดีนะครับ ติดทุกต้นเลยที่ตรงนี้กำลังโตนะครับ เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้จะพาเดินเลาะอีกฝั่งหนึ่งของผมที่ติดกับนาของพี่ไผ่นาของพี่ไผ่ก็ข้าวกำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้บางส่วนก็ล้มแล้ว แล้วก็น้ำก็เต็มเลยนะครับ ไม่มีที่ระบายออกเลยช่วงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับที่เป็นคันเดิน ผมก็จะปลูกเป็นไม้ป่าที่เป็นดอกไว้ อันนี้ก็เป็นต้นอินทนินต้นจานนะครับ ต้นอินทนินคละๆกัน มะพร้าวที่ยังหลงเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นก็ยังมีอยู่นะครับ ต้นจานต้นนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเมตรแล้วนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่เพิ่งปลูก ปีนี้ก็มีนะครับ ผมก็ปลูกต้นจานเป็นแนวเลย ระยะห่างก็ประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ บางต้นก็สวย บางต้นก็ไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะต้นจาน ส่วนคันเล็กๆที่อยู่ติดกับนาข้าวนะครับ น้ำก็ท่วมหมด ผมก็มีลงต้นจานไว้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะติดไหม เพราะเดินดูไม่ได้นะครับ น้ำท่วม เห็นดอกไม้เยอะๆนี่เป็นดอกผักบุ้งนะครับ จะเห็นว่าน้ำล้นจากคลองผมมานาพี่ไผ่แล้วนะครับ ถือว่าน้ำเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวถ้ามันลดลงก็คงได้สูบขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นจานอีกต้นหนึ่งนะครับกำลังแตกกิ่งแตกใบออกมาสวยเลยนะครับ ต้นจานต้นอินทนินต้นสูงๆต้นนี้เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็มีต้นแขบ้าน ที่จริที่จริงตรงริมคันแดนผมก็ปลูกไว้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตายกันทั้งหมดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นต้นจาน ส่วนตรงริมบ่อผมนะครับ ต้นสูงๆเกือบสองเมตรนั้นก็จะเป็นต้นจานเหมือนกันนะครับ เห็นบอกว่ามีทั้งจานเหลืองแล้วก็จานแดงนะครับ เทียมมาปลูกไว้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจานเหลืองจริงหรือเปล่านะครับ น้ำในบ่อผมก็เต็มนะครับ ตอนนี้เต็มแล้วก็มีต้นตะขบปลูกไว้เป็นร่มเงา เป็นอาหารของนกของปลาไป มะพร้าวต้นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย มะพร้าวผมปลูกไว้สิบต้นนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ ห้าหก ต้น หญ้าเต็มคลองเลยนะครับ ทั้งหญ้าทั้งผักกระเฉด ผมไม่ได้มีเวลามาตัดนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะมาปลูกแล้วก็มานอนพักผ่อน ที่สวน ก็เมื่อคืนนี้ก็มาพักผ่อนที่สวนกับครอบครัวนะครับ มาทำเนื้อย่างกิน ส่วนบ่อเล็กๆตรงหลังบ้านผมนะครับ น้ำก็เต็มแล้วก็ล้นมาที่คลองเลย นะครับ เมื่อเช้าให้อาหารปลาก็ มีปลาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ ดูสภาพแล้ว น้ำก็น่าจะ มีพอถึงถึงหน้าฝนปีหน้านะครับ เพราะว่าผมคงสูบขึ้นมาเก็บอีก ตรงนี้เป็นฝายเล็กๆนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะ ทำให้มันสูงขึ้นนะครับ แต่ก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำเลย อันนี้เป็นต้นจานนะครับนี่ กำลังสวยเลย ตรง ที่เคยทำจะเป็นจะทำเป็นสวนป่านะครับ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับที่อยู่ริมบ่อซ้ายขวา ก็ติดดีอยู่นะครับมะพร้าว มะพร้าวผมก็เริ่มลงปีนี้นะครับ ก็ลงร่องละ ประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับ ฝั่งซ้ายขวา ก็น่าจะ สามสิบ กว่าต้นนะครับมะพร้าวที่อยู่ตรงนี้ ก็ติดทุกต้นนะครับมะพร้าว กำลังยอดกำลังพุ่งขึ้นมา กำลังเขียวสวยเลยนะครับมะพร้าว ก็เป็นสวนมะพร้าว ส่วนตรงกลางผมก็จะปลูกเป็นไม้ป่า ผมก็เอาต้นจานมาปลูกไว้นะครับ เพราะต้นอื่นก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็มีต้นจานกับต้น กระถินเทพานะครับที่ติด มีประดู่แดงหลงเหลืออยู่ต้นหนึ่ง ที่ปลูกไว้เกือบยี่สิบกว่าต้นนะครับประดู่แดงเหลืออยู่ต้นเดียว นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นต้นจานแล้วล่ะ ส่วน คลองริมสุดนะครับหญ้าก็เต็มเลย ปีนี้ไม่เห็นบัวขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าหญ้า เกิดขึ้นมาเยอะมาก บัวก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เล็กๆนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นต้นพยุงนั่นแหละนะครับ พยุงสะเดา แล้วก็ปีนี้ผมก็มีต้นจานมาปลูกแซมๆไว้ประมาณ ห้าหก ต้นนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ หก เมตร ดูว่าต้นจานปีนี้เขาจะรอดไหมนะครับ แถวนี้ ถ้าต้นจานรอดปีหน้าผมก็อาจจะเอาต้นจานมาลงเพิ่มอีกนะครับ หญ้ารกมากนะครับ ถึงเข่าเลย หญ้าที่สวนผม ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนมาตัดหญ้าก็อาจจะเป็นเพราะว่า หาหญ้าให้วัวง่ายนะครับ ตรงไหนก็หญ้าเยอะ ญาติพี่น้องก็เลยไม่ได้มาตัดที่นี่นะครับ ตัวผมก็ไม่ได้กังวลหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องหญ้านะครับ ก็ปล่อยเขาเกิดแล้วก็ ตายทับถมเป็นปุ๋ยไป นะครับ ส่วนใหญ่หญ้าก็จะเป็นหญ้าหวายนะครับ ที่สวนผม ร้อนเอ้ย แดดร้อนมากนะครับ เข้าร่มนิดนึงโอ้ยร้อน อันนี้เป็นร่มสะเดา ของสวนผม ก็มีต้นสะเดานะครับ อยู่ สามสี่ ต้น ที่เป็นไม้เก่านะครับ มองไปดูคลองตรงนี้ก็น้ำเต็มเลยนะครับ เดินข้างๆริมคลองมา เดินไหวไหมผมเนี่ย ก็จะเป็นจุดถมดิน ขึ้นมาสูงสุดของผม นะครับ มองไปก็จะเป็นร่อง ร่องน้ำมีอยู่สามร่องแล้วก็โดยรอบสวนนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจให้เป็นสวนป่านั่นแหละ แต่ว่าป่าไม่เกิดนะครับก็เลยต้องมาขุดเป็นร่อง แล้วก็เอามะพร้าวมาลงเพิ่งลงปีนี้นะครับมะพร้าวนี่ ลงประมาณ กันยาตุลานี่ก็กำลังติดนะครับมะพร้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้เป็นอุโมงค์อีกส่วนหนึ่งของผม ก็ด้านข้างก็จะเป็นต้นยูคาของพี่หนูนะครับส่วนผมก็จะเป็นต้นพยุงต้นประดู่นะครับ ก็ สภาพโอเคนะครับสำหรับ อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ก็เป็นร่มเป็นเงาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ คลองตรงนี้ของผม เห็นว่ามะพร้าวกำลังขึ้นนะครับกำลังแตกยอดขึ้นมา กี่ต้นเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นแปดต้นนะครับมะพร้าว ติดทุกต้นเลยนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับ ได้จากเพื่อนมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร่องหนึ่ง ทุกร่อง หญ้ากับ ผักกระเฉดเต็มมองไม่เห็นน้ำเลยนะครับ ส่วนริมตรงนี้ ก็เป็น ต้นไม้ป่าไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไป ด้านหน้าของสวนนะครับตรงบริเวณทางเข้าและทางออก เดินผ่าแดดไปเลย อันนี้เป็นหน้าบ้านของผมนะครับก็จะมีต้น ดาวกระจายนะครับ ต้นแคต้นจานนะครับปลูกไว้ ส่วนบ่อตรงนี้ก็ จะมีต้นชงโค มะฮอกกานีต้นจานนะครับ พามาดูบ่อใกล้ ผมก็พยายามที่จะ หา ผักตบชวามาโยนไว้นะครับ เพื่อเป็นอาหารปลา ก็ปีนี้ก็มีหญ้ามีอะไรขึ้นมาเยอะอยู่ ส่วนด้านข้างก็จะเป็น มะพร้าว ต้นสูงนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ขั้นบ่อของผมก็จะมีพวกดาวกระจาย พวกทองอุไรนะครับ ปลูกไว้ อ๋อแดด แดด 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 ตรงบริเวณทางออกของสวนผมนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นต้นไม้ป่านะครับ พวกมะฮอกกานี พวกพยุง พวกประดู่ พวกต้นแดงนะครับ ด้านขวา ด้านขวาก็จะมีพวกเหลืองปิยธร ต้นประดู่ ต้นกาสะรองนะครับ ส่วนต้นสูงๆนี่เป็นต้น กระพี้จันทร์นะครับ ผมซื้อมาเป็นไม้ล้อม มีอยู่หกต้น อันนี้ก็สวยแล้วนะครับ เป็นร่มเป็นเงาแล้ว ความกว้างของทางเข้าผมอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ ผมก็ปลูกต้นไม้เข้ามาอีกประมาณอย่างละเมตร นะครับ ก็เป็น ที่รถวิ่งอยู่ประมาณแปดเมตรนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ก็ เริ่มเป็นร่มเงา ต้นกระพี้จันทร์ กระพี้จันทร์นี่เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ แล้วก็มีฝักแล้วสำหรับกระพี้จันทร์ เป็นฝักของกระพี้จันทร์นะครับ ก็ ก็ถือว่าทนนะครับ กระพี้จันทร์ ถือว่าทนมากเลย ผมปลูกตั้งแต่ปีแรกนะครับ อันนี้ก็สามปีกว่าๆแล้ว ผมเดินมาถึงตรงบริเวณถนน ทางออกสวนผมนะครับ มองกลับไปดูที่คลอง ที่ผมพาเดินรอบเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นผักบุ้งเต็มคลองเลยนะครับ น้ำก็เต็มคลอง นะครับ ส่วนติดตรงนี้ผมก็จะปลูกต้นจานไว้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับมาขุดหลุมไว้สองหลุมนะครับ ตั้งใจว่าจะ ขึ้นป้ายสวน ปีใหม่นี้นะครับ หมุนกลับไปดูทางที่ผมเดินมานะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้าสวนนะครับ ก็เขียวขจีไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ข้าวนะครับ โอเคนะครับสำหรับการพาเยี่ยมชมสวนของผมวันนี้ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ